กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมาเล่น PVP ขั้นสูงกับทีมมาเอลกันนะคุณผู้ชม ซึ่ง ID นี้ก็เหมือนเดิมครับผม ID ของน้อง Modern Cat ซึ่งเป็นน้องชายของผมเองนะใครที่ ชื่นชอบน้องก็ไปติดตามได้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูทีมกันสักหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมวันนี้บอกเลยว่าเบิ้มจัดเริ่มที่ตัวแรกเลยครับพระเอกในคลิปเรามาเอลแห่งดวงอาทิตย์แบบ full จัดนะคุณผู้ชมยกเว้น ulti นะครับผม ulti ขั้น2นะไม่รู้ว่าน้องเขาไปเปิดไปกี่การันตีนะครับผมเดี๋ยวมาดู costume นี่เป็นไงคุณผู้ชมบอกเลยคือแบบเนี่ย คือมีหมดทุกชุดนะบอกเลยว่าแบบ full จัดๆนะตัวเนี้ยคือแบบเข้มๆเลยนะครับผมเดี๋ยวว่าไอ้ทรงผมไม่ครบนะก็ไม่เป็นไรนะครับผมส่วนเซตอุปกรณ์เนี่ยใส่เป็นโจมคี damage นะ skill ก็ไม่ต้องอธิบายเนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ละต่อไปครับผมเป็นทรามิเอลนะตัวนี้ก็จะเอามาใช้ skill buff หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาจัดทีมมาให้ผมอะ <laughs> โอเคต่อไปรูเชลครับแน่นอนตัวนี้นะถ้าใครเห็นหน้าก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเอามาใช้ passive นั่นเองนะครับผมเมื่อเราได้เปิดก่อนก็จะลด stat ใช่ป่าวว่าลดความสามารถและป้องกันโอเคพูดผิดโทษทีนะไม่ได้เล่นเกมนานนะครับผมก็อาจจะลืมบ้างขออภัยนะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไม่อธิบายแล้วดีกว่านะไปเล่นเลยดีกว่าผมเสียเวลานะเพราะว่า skill เนี่ยทุกคนรู้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับผมเป็นไง หลอนจัด คือหลอนจัดนะผมอ่ะไปลุยฮะ เอาละครับคุณผู้ชมมาลุยกันตาที่หนึ่งนะก็เจอเป็นทีมนางฟ้าเหมือนกันแต่ว่าเราได้เปิดก่อนนะครับผมเอาละมาเล่นกันสักหน่อยมาเอลเป็นยังไงครับผมเริ่มมาเราก็ได้ buff ดวงอาทิตย์นะเราก็ให้ทามิเอล buff ซ้ำไปอีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วผมก็จะ ตีไปที่มาเอลของอีกฝั่งเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมให้มันจบๆไปนะครับผมมาดูซิว่ามันจะแรงแค่ไหนนะโอเคตีครับ โอเคครึ่งหลอดแล้วก็ตีไปเฮ้ย โอลาโอลาโอลาโอ้ยเหี้ยแรงสัตว์ เฮ้ยแรงจริงคุณผู้ชม อ้าว <laughs> โอเค โอเคจบไวงี้ชอบเลยครับผมเรียบร้อยตาแรกนะครับผมไปเลยกันต่อฮะ มาครับผมคุณผู้ชมตาที่2เจอเป็นทีมปีศาจซึ่งเราได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับผมก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่า ใครเจอเราก็ต้องกดยอมนะบอกเลย คือผมว่าแม่งตายทุกตัวเจอมาเอลเข้าไปนะครับผม เอาอะไรยังไงฮะตีหมู่ไป คือคลิปนี้ถ้าเล่นแบบหลอนๆก็ขออภัยนะคุณผู้ชมเพราะว่าโอ้โหเฮียดูดิ เฮ้ย <laughs> คือเปิดก่อนคือจบนะ เมื่อกี้จะพูดว่าถ้าเล่นหลอนก็ขออภัยนะคุณผู้ชมพอดีไม่เล่นเกมนี้มานานแล้วนะครับผมก็ประมาณ2 เดือนได้แล้วมั้ง ต้องมารื้อฟื้นซะหน่อยนะถือว่าคลิปนี้ดูเอามันอย่างเดียวก็พอนะครับผม โอเคเขาตั้งเคาน์เตอร์มาฮะ เฮ้ยคนนี้ไม่ยอมนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่า น่าจะเป็นคนนะเพราะว่าระงับเอฟเฟกต์ไปที่ ทรามิเอลนะฮะ โอเคครับผมตีมาโอ้ไม่เข้าอ่ะ ดีว่ะ รู้สึกดีนะเวลาเล่นทีมที่มันแบบเก่งๆแบบนี้นะฮะ เริ่มมาเนี่ยผมจะให้ มาเอลตีเลยนะเราไม่ต้องสนใจครับ ตีแม่งนะฮะ ไงก็ตาย ดูดิ เย็ดเป็ด400,000คุณผู้ชมขั้นหนึ่งถามจริง โอ้ยังแรงอ่ะ โอ้แรงจริงคุณผู้ชม โอเคเขาไม่กดยอมด้วยนะบอทเปล่าวะ โอ้โหแม่งแรงมากนะมาเอลคุณผู้ชมแต่ดีผมนี่ยังไม่มีเลยนะครับผมเปิดไปประมาณเกือบ400ละ ว่าเพชรไม่ได้เก็บอะมีเพชรแค่นั้นเลยนะครับผม นี่ขนาด ulti ไม่ใช่ดิคือจะพูดว่ามันไม่ต้องใช้ ulti ด้วยซ้ำนะสำหรับมาเอล แม่งแรงดีนะชอบอ่ะเป็นตัวที่โกงดีนะฮะ โอเคผมจะแบบนี้แล้วกันฮะ คือเอาง่ายๆเปิดก่อนคือจบอะถ้าเล่นทีมนี้อะนะ ดูดิ ตียังไงก็ตายคุณผู้ชม โกงปะ <laughs> โกงว่ะ จิ้มทีนึง โอเคเหลือเซดิตตัวเดียวผมว่าน่าจะบอทนะคนนี้ไม่งั้นน่าจะกดยอมไปแล้วนะ โอ้แล้วการ์ดของมาเอลไม่ขึ้นด้วยนะคุณผู้ชมโอ้ จบละ กะจะเอามาเอลปิดแบบหล่อๆสักหน่อยนะฮะ โอเคไม่ขึ้น <laughs> โอเคเพื่อนไม่อยากให้มาเอลปิดก็ไม่เป็นไรครับผมปิดด้วยทรามิเอลละกันนะถ้างั้น จิ้มเข้าไปทีหนึ่งโอ้แรงอยู่นะ แล้วก็ตีไป โอเค แล้วก็ตีซ้ำไปเรียบร้อยครับจบไปตาที่2นะ easy ว่ะ เล่นไงก็ชนะคุณผู้ชม อยากแตกจังเลยอ่ะ เอาล่ะครับมาคุณผู้ชมตาที่3ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วนะในคลิปนี้ก็เจอเป็นทีมป่านะครับผมโอ้วันนี้เราเจอครบทุกทีมเลยนะทั้งทีมปีศาจทีมนางฟ้าแล้วก็เป็นทีมป่านะครับผมซึ่งมีดัตด้วยนะ ผมคิดว่า มันก็อันตรายนะทั้งดัตทั้งป่า แต่ผมขอฆ่าดัตก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าป่ามันมีเพลิงสุดท้ายด้วยนะ คิดว่าป่าน่าจะตีเบากว่าดัตแหละ แล้วก็เพลิงสุดท้ายมันทำให้แบบเดี๋ยวนะ บางจังวะ อย่าบอกว่าเจอบอท ผมจะบอกว่าเพลิงสุดท้ายมันทำให้ยุ่งยากนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราเก็บไปตัวที่มันชัวร์ๆก่อนดีกว่าโอเคซับเป็นบันนะฮะโอ้การ์ดขั้น2สวย เดินต่อไปน่าจะเก็บได้สัก2ตัวเนี่ย เรามีขั้น1กับขั้น2นะแค่ขั้น1เนี่ยก็ตายละ1ตัวนะครับแล้วก็นี่ก็น่าจะตายอีก1ตัวนะ คือแบบ เล่นไงก็ชนะ <laughs> บอกเลย นอกจากจะเจอคน CC เยอะกว่า ซึ่งคน CC เยอะกว่าก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะเราได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม โอเค ผมจะเก็บ DNA ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่าป๋ามีเพลิงสุดท้ายใช่ไหม แล้วก็เก็บบันก่อนนะครับผม เอาป๋าไว้ตัวสุดท้ายเลย เราจะทรมานป๋าเล่นๆซะหน่อยนะครับโหดูดิ โอ้ ตีขั้นสองครึ่งแสนอ่ะคุณผู้ชมอุ้ยครึ่งแสนอะไรครึ่งล้านพูดผิดขออภัยฮะ เหี้ย โกงจัด โอเคเหลือป๋าตัวเดียวแล้วนะ การ์ดมาเอลโอเคมาอยู่สวย ผมอยากใช้มาเอลปิดนะ แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าป๋าเขาแบบ ulti เท่าไหร่นะครับผม ไม่รู้เพลิงสุดท้ายมีเยอะหรือเปล่านะ โอเค ผมจะเอาละให้มาเอลตีเดียวไปแล้วก็ตีไม่ ตีเดียวแล้วก็จิ้มไปก่อนแล้วก็ปิดด้วยตีหมู่ เราอยากให้มาเอลปิดไงจะได้หล่อๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะบึ๊บโอ้โหเพลิงสุดท้าย4อันโอเค โอเค มาเอลน่าจะได้ปิดอยู่แหละ โอเคครับเหลือ2แล้วก็เดี๋ยวโอเค ulti มาอู้ perfect ว่ะคุณผู้ชม ulti มาด้วยนะเราก็ได้จะปิดด้วย ulti นะครับผม โอเคป๋าตีมาโอ้เริ่มแรงนะเพราะว่าเลือดหมดหลอดนะครับผมมันจะทำให้ skill หมู่แรงขึ้น เราก็ buff ไป แล้วก็ ulti ไป แล้วก็ตีไปครับผมด้วยมาเอลปิดคลิปแบบหล่อๆซะหน่อยนะฮะจัดไปครับผมบึ๊บ อย่างเท่ตาสีฟ้าบินขึ้นไป บินขึ้นไปแล้วก็ระเบิดใส่หน้าไปทีหนึ่งเรียบร้อยนะคุณผู้ชมจบไปนะครับผมอย่างเท่ดูดิ โอ้เย่คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันในคลิปต่อไปทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ